สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วกับการติวข้อสอบครูผู้ช่วยพละศึกษา ฉบับท่องไปสอบ โดย EP นี้ผมได้รวบรวมข้อสอบจริง ครูผู้ช่วยพละศึกษา สพฐรอบล่าสุด ปี 2566 มาทั้งหมดจำนวน 72 ข้อ โดยจะเป็นการอ่านช้อยและคำตอบ และอธิบายเสริมบางข้อสำหรับ EP นี้ฟังกันยาวๆไปเลยครับ ทุกคนสามารถเปิดดู หรือจะเปิดฟังไปพร้อมกับทำกิจกรรมอื่นๆไปด้วย เช่น ขับรถ อาบน้ำ ทำงาน เปิดฟังบ่อยๆจำได้แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มข้อที่ 1 ผมรบกวนทุกคน 3 วินาที ทุกคนช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ EP ต่อๆไป และทุกคนจะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณทุกคนครับ ไปเริ่มกันเลย
คำเตือน เป็นการรวบรวมข้อสอบจากหลากหลายแหล่งที่มา โดยใช้วิธีการจำข้อสอบออกมาจากห้องสอบของผู้เข้าสอบ อาจมีความคลาดเคลื่อนโปรดใช้วิจารณญาณ
การนั่งงอตัวเป็นการทดสอบสมรรถภาพด้าน ความอ่อนตัว มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 12 ทีม ทำการแข่งขันแบบพบกันหมด เหย้าเยือน จะแบ่งการแข่งขันได้ 132 ครั้ง วิธีการหาก็ 12 คูณ 11 เลยครับ ถ้าพบกันหมดแต่ไม่เหย้าเยือนก็ 12 คูณ 11 แล้วนำมาหาร 2 ครับ มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 5 ทีม แข่งขันแบบแพ้ครั้งเดียวคัดออก แข่งขันทั้งหมดกี่ครั้ง 4 ครั้ง การแข่งขันแบดมินตันแบบแพ้คัดออก มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 5 ทีม จะได้ทีมบายกี่ทีม 3 ทีม สูตรการหาค่า BMI น้ำหนักตัวหารส่วนสูงยกกำลังสอง โดยส่วนสูงมีหน่วยเป็นเมตร กีฬาคอร์ฟบอลต้องทำประตูภายในกี่วินาที 25 วินาที ไตรกีฬาแข่งขันแบบใด ปล่อยตัวพร้อมกันแบบมีต การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกสมัยใหม่ครั้งแรกจัดขึ้นที่ กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ กีฬาประเภทใดของไทยได้เหรียญโอลิมปิกเหรียญแรก มวยสากล ข้อใดไม่ใช่การจัดกีฬาในโรงเรียน โรงเรียนสีเขียว เบอร์โทรเจ็บป่วยฉุกเฉิน 1669 การใช้น้ำแข็งหรือประคบเย็นช่วยอะไร ช่วยให้เส้นเลือดหดตัว บรรเทาอาการปวดและลดบวม การเล่นกระต่ายขาเดียวช่วยให้มีทักษะอะไร การทรงตัว เป็นกล้ามเนื้อทำงานภายใต้อำนาจจิตใจที่สามารถควบคุมได้ กล้ามเนื้อลาย อวัยวะที่อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจ หัวไหล่ กีฬาฟุตบอลในประเทศไทยเริ่มเล่นครั้งแรกในรัชกาลใด รัชกาลที่ 5 ผู้เล่นด้านหน้าเหยียบเส้นกลางในขณะส่งลูกในกีฬาเซปักตะกร้อผิดกติกาหรือไม่ ผิดกติกา ขนาดสนามวอลเลย์บอล กว้าง 9 เมตร ยาว 18 เมตร ขนาดสนามเปตอง กว้าง 4 เมตร ยาว 15 เมตร การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ของกิจกรรมเข้าจังหวะ ย่ำเท้า เจอคนหมดสติควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรก เรียกหรือเขย่าตัวผู้หมดสติเบาๆ การละเล่นเถิดเทิงใช้สมรรถภาพทางกายด้านใด ความทนทานของระบบไหลเวียนโลหิตและความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ การละเล่นเถิดเทิงจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆรำกลองยาวครับ ซีเกม 2025 ครั้งที่ 33 จัดที่ประเทศไทย อุปกรณ์สนามของกีฬามวยสากลสมัครเล่น นวม กีฬาแบดมินตันเมื่อถึง 20 คะแนน ดิวสูงสุดไม่เกินกี่คะแนน 30 คะแนน อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดของครูพละศึกษา นกหวีด การออกกำลังกายแบบแอนแอโรบิกใช้พลังงานอะไร ไกลโคเจน ห่วงบาสเกตบอลมีความสูงกี่เมตร 3 เมตร 5 เซนติเมตร ร่างกายของคนประกอบด้วยกระดูกแกนกลางกี่ชิ้น 80 ชิ้น RICE ตัว C หมายถึง Compression รัด อัตราการเต้นของหัวใจ คือ Heart rate ข้อใดเป็นกีฬาสากล กรีฑา อายุ 40 ปี ต้องการออกกำลังกายที่ความหนัก 60% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดคือกี่ครั้งต่อนาที 108 ครั้งต่อนาที วิธีการหาข้อนี้ก็คือนำ 220 มาลบอายุ 40 ปี จะได้ 180 นำมาคูณ 60% ก็คือ 0.6 จะได้ 108 เอเชียนเกมจัดขึ้นทุก 4 ปี เจ้าภาพกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 41 พ.ศ. 2569 จังหวัดสุราษฎร์ธานี กีฬาฟุตบอลลงเล่นได้ผู้เล่นต้องไม่น้อยกว่ากี่คน 7 คน ถ้าออกกำลังกาย 20 นาที ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอะไร เอนโดรฟิน มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน 28 ทีม แข่งขันแบบแพ้ครั้งเดียวคัดออก จะแข่งขันกี่ครั้ง 27 ครั้ง ไกลโคเจนสะสมที่ใด ตับและกล้ามเนื้อ ผมขอขยายความข้อนี้นิดนึงนะครับ เมื่อร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตจะย่อยคาร์โบไฮเดรตเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วดูดซึมเข้ากระแสเลือด และส่งไปยังเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ กลูโคสจะถูกย่อยสลายเปลี่ยนเป็นพลังงาน และคาร์บอนไดออกไซด์ กลูโคสที่เหลือที่ไม่ถูกย่อยจะถูกนำไปสร้างเป็นไกลโคเจน เก็บสะสมไว้ที่ตับและกล้ามเนื้อ ทักษะที่สำคัญในกีฬายิมนาสติก ความอ่อนตัว การออกกำลังกายประเภทใดช่วยเพิ่มความจุปอด แอโรบิก BMI ใช้อะไรในการคำนวณ น้ำหนักตัวและส่วนสูง ขนาดสนามฟุตบอล กว้าง 45-90 เมตร ยาว 90-120 เมตร ยกตัวอย่างเช่น กว้าง 45 เมตร ยาว 90 เมตร หรือกว้าง 90 เมตร ยาว 120 เมตร เดียโก้ มาราโดน่าคือ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินา บัวขาวบัญชาเมฆเป็นคนจังหวัด สุรินทร์ การยกดัมเบลเป็นการออกกำลังกายแบบใด ไอโซโทนิก ทีมชาติใดเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรก อุรุกวัย ในกีฬาวิ่งผลัดเขตในการรับส่งไม้มีระยะทาง 30 เมตร การหาอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด 220 ลบอายุโดยมีหน่วยเป็นปี กีฬาใดไม่เหมาะกับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ปีนเขา กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเปลี่ยนตัวได้กี่คน ไม่มีผู้เล่นสำรองหรือไม่มีการเปลี่ยนตัว เซลล์กล้ามเนื้อใดมีลักษณะเป็นทรงกระบอกยาว กล้ามเนื้อลาย ส่วนกล้ามเนื้อหัวใจเซลล์มีรูปร่างเป็นทรงกระบอกเหมือนกัน แต่สั้นกว่าเซลล์กล้ามเนื้อ จะเป็นลายเช่นเดียวกัน แต่ตอนปลายของเซลล์มีการแตกแขนง และเชื่อมโยงติดต่อกับเซลล์ข้างเคียง ส่วนกล้ามเนื้อเรียบ เซลล์จะมีลักษณะยาว หัวท้ายแหลม การออกกำลังกายวันละ 20 นาที ทำให้อะไรดีขึ้น ทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย กีฬาวอลเลย์บอลประกอบด้วยผู้เล่นจริงและผู้เล่นสำรองจำนวนไม่เกินกี่คน ผู้เล่นจริง 6 คน ผู้เล่นสำรอง 6 คน ในทีมจะต้องมีผู้เล่นไม่เกิน 12 คน ผู้ฝึกสอน 1 คน ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน 1 คน เทรนเนอร์ 1 คน และแพทย์ 1 คน นักกีฬายกน้ำหนักหญิงที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของไทยคือ พันโทหญิง อุดมพร พลศักดิ์ กีฬาคอร์ฟบอลมีต้นกำเนิดมาจากประเทศ เนเธอร์แลนด์ การแข่งขันว่ายน้ำท่าใดไม่ต้องออกสตาร์ทบนแท่นกระโดด ท่ากรรเชียง โดยการแข่งขันท่ากรรเชียงและผลัดผสมจะต้องเริ่มจากในน้ำ กีฬาเน็ตบอลพัฒนามาจากกีฬาใด กีฬาบาสเกตบอลผสมกับกีฬาแชร์บอล โดยข้อนี้ถ้าตัวเลือกมีกีฬาเดียวให้เลือกตอบกีฬาบาสเกตบอลนะครับ กีฬาโววินัมคล้ายคลึงกับกีฬาใด มวยไทย มวยจีน และเทควันโด การแข่งขันว่ายน้ำในข้อใดเรียงลำดับถูกต้อง ผีเสื้อ กรรเชียง กบ และฟรีสไตล์ ซึ่งข้อนี้ในโจทย์เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นการแข่งขันแบบไหน ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นเดี่ยวผสม แต่ถ้าเป็นการแข่งขันแบบผลัดผสม 1 ทีมจะมีผู้เข้าแข่งขัน 4 คน ว่ายคนละ 1 ท่า เริ่มจากกรรเชียง กบ ผีเสื้อ และฟรีสไตล์ ทศกรีฑาวันที่ 2 ไม่มีการแข่งขันใด วิ่ง 100 เมตร ที่ไม่มีเพราะวิ่ง 100 เมตร แข่งขันในวันที่ 1 ครับ หากต้องการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพที่ดีต้องใช้หลัก FITT วิ่งเปรี้ยวใช้สมรรถภาพทางกายด้านใด ความคล่องแคล่วว่องไว วิ่งเก็บของใช้สมรรถภาพทางกายด้านใด ความคล่องแคล่วว่องไว ขั้นใดของการเรียนพละศึกษาควรใช้เวลานานที่สุด ขั้นฝึกปฏิบัติ ซึ่งการสอนพละศึกษา 5 ขั้น ขั้นที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน 10 นาที ขั้นที่ 2 ขั้นสาธิต 5-10 นาที ขั้นที่ 3 ขั้นฝึกปฏิบัติ 20-25 นาที ขั้นที่ 4 ขั้นนำไปใช้ 10-15 นาที และขั้นที่ 5 ขั้นสรุป 5 นาที กีฬาชนิดใดผสมผสานระหว่างแอโรบิกและแอนแอโรบิก ฟุตบอล ผู้สูงอายุควรออกกำลังกายด้วยวิธีใด โยคะหรือแอโรบิก หากต้องการออกกำลังกายเพื่อลดไขมัน ควรออกกำลังกายที่ชีพจรเท่าไหร่ 60-70% ของ Maximum Heart Rate อีก 4 ข้อจากนี้ข้อ 69 ถึงข้อ 72 ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าสรุปตอบข้อไหน และยังไม่มีใครออกมาเฉลย ผมจึงไม่ขอเฉลยนะครับ ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับว่าควรตอบข้อไหนดี เพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับ 69 นักกีฬาที่มีรูปร่างผอมบาง เหมาะสมที่จะเล่นกีฬาอะไร กอไก่ กระโดดไกล ขอไข่ บาสเกตบอล คอควาย แบดมินตัน และงองู กระโดดน้ำ 70 รูปนี้หมายถึงอะไร ก็จะเป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงนะครับกำลังวิ่ง เขาถามว่ารูปนี้หมายถึงอะไรนะครับกอไก่ วิ่งระยะสั้น ขอไข่ วิ่งระยะยาว คอควาย วิ่งเพื่อสุขภาพ และงองู วิ่งได้ทุกรูปแบบ 71 หลังออกกำลังกายอย่างหนัก ข้อใดเหมาะสมที่สุด ก ดื่มน้ำมากๆทันที ข อาบน้ำเย็นทันที ค พักผ่อนให้เพียงพอ และง กินข้าว ซึ่งข้อนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่าระหว่างดื่มน้ำกินข้าวพักผ่อนควรตอบข้อไหน แต่ถ้าจากข้อมูลที่มีอยู่แค่นี้ผมขอเลือกเป็นข้ององูกินข้าวครับ เพราะหลังจากออกกำลังกายมาร่างกายจะต้องทานอาหาร เพื่อเสริมสร้างและฟื้นฟูตัวเอง จึงต้องควรทานคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเพื่อช่วยฟื้นฟู และควรทานหลังจากออกกำลังกายไปแล้วไม่เกิน 2 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายสามารถไปซ่อมแซมและเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง ส่วนข้อกดื่มน้ำ ถ้าไม่มีคำว่ามากๆทันทีผมอาจจะเลือกข้อนี้ แต่นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ทุกคนเลือกข้อไหนสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยครับ เดี๋ยวผมมาอ่าน และข้อสุดท้ายโรคปวดข้อศอกเทนนิสเอลโบเกิดจากสาเหตุอะไรกอไก่แบดมินตัน ขอไข่กอล์ฟ คอควายสควอชงองูบิดผ้าเป็นประจำ ทุกคนตอบข้อไหนกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยครับว่าน่าจะตอบข้อไหนดีเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับ สุดท้ายนี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อสอบจริงครูผู้ช่วยพละศึกษาสพฐรอบล่าสุดปี 2566 ทั้ง 72 ข้อ คนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้สุดยอดไปเลยครับผมขออวยพรให้ทุกคนสอบผ่านและได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วยในรอบนี้กันทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและอย่าลืมคนละ1 Subscribe 1 ไลค์ 1 แชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ